โอ้ยคอแห้ง <coughs> โอเคนะครับผมก็กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่ช่อง It's my AREA เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมเอ่อวันนี้ยังมีคนหนึ่งเขาบอกว่าให้ผมมาลองเล่นของจริงกันนะครับ ผมก็เลยมาใน Discord นี้ครับ เป็นของ เค เค Remote Fight นะครับผมอ่าห้องไหนใช่ไหมอ่ะ ห้องห้องห้องไหนดีล่ะ อ่า ในห้องนี้ห้องห้าแล้วกันครับผมอ่ะห้องห้าไป ไปแล้วนะ มา โอเคนะครับเดี๋ยวเปิดกล้องแป๊บนึง อ่าเปิดไมค์แล้วนะ อ่าสวัสดีครับ โอเคครับ อ่า เด็กนี้ละกันนะ อ่าตัดกี่ใบครับ โอ้โหกล้อง ดูสิครับคุณผู้ชมครับ ดู โอเค ตัดครึ่งกองนะครับ เก็บมาหน่อยเก็บมาหน่อย
ตัดไปครับ
ครึ่งกองเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมว่าไม่ได้เปิดเสียงหรือเปล่า
แป๊บนึงนะขอ รีเน็ตแป๊บนึง
โอเคครับ อ่า ก็แป๊บนึงนะทำไมผมว่าเสียงมันเบาๆ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ามิกเซอร์ เสียงมันเบาๆหรือเปล่า ไม่นี่ ว่าแต่ไมค์ติดอยู่ไหมเนี่ย โอเค ติดอยู่นะ อ่ารอแป๊บนึง แป๊บเดียว
ฮัลโหลครับ
ครับครับ
ได้ยินชัดเปล่า
ได้ยินแล้วครับ
โอเค ใครเริ่มก่อน
แป๊บนึงครับ ขอจั่วก่อน อ่า ใบนี้เป็น monster หรือเวทมนต์ครับ
อ่า monster ครับ
อ่า monster ครับ เริ่มก่อนเลยครับ ก็ทีนักของชีวิตนะครับผม โอเค Raise the Flag ครับ Danger ครับ โอ้ my god
ได้ ได้
buddy เป็นจากที่เซรอสครับ
จอครับ
โอ้ดูมือนะครับผม
จอ อะไรได้ แข่งไปเทียม เริ่ม แทบเป็นแล้ว
มาเลยครับผม
ถ้าสนามมีสองคนหรือมากกว่าทีมของ เยอะเนี่ยถ้าสนามมีสองคนมากกว่า เดินไปในเกม สี่
เอ่อเหลือหกครับ
ผ่านเลย
เขาเดินจั่วครับ อ่ะเฮือ ชาร์จ ชาร์จไว้นี่แล้วก็จั่ว คอไปช่องกลางครับเอ่อคนยากจำโจทย์เกสเอาเกสครับน่าจ่ายในเกมของคู่แข่งครับ หลังจากนั้นให้คอจำทุบไดแพนครับไปช่องขวาคู่แข่งชาร์จหนึ่งครับ ฝั่งผมชาร์จสอง
พร้อมเลือก
แล้วก็จั่ว
โอ้ยเจอกระติก
อ่าได้ครับไทม์เซลสองเกตสองไลท์เหลือสี่ครับ จั่วสองใบ คอจอมทุบอีกใบครับชาร์จหนึ่งเกต สองแล้วก็จั่ว อ่านั้นคอครับโลกาเซอุสครับ อ่าจ่ายหนึ่ง gauge เอา item ลง drop ครับแล้วก็หนึ่ง life ครับ ต่อไปเอาไงต่อดีนะ คอครับจอมเพี้ยนกีที่เลยอ่ะ ใช้ skill ครับเลือกการยังกี้สองใบไซส์ต่างกันจากใน drop จ่ายหนึ่ง gauge rest เอาขึ้นมือ
เคาน์เตอร์ มันจะเอ็กซ์คูไฟจ่ายเกต เอาไปที่กับแล้วก็เลือก ต้องการกับ
โอเคครับ อ้าวเล่นไม่ได้ซะแล้ว
โอเคใช้ใบเดียวแล้ว
ไม่เป็นไรครับคอจอมทุบครับเออเสียงชาร์จหนึ่ง gauge ครับ ชาร์จหนึ่ง gauge ใช่ไหมครับโอเค ชาร์จสองแล้วก็จั่ว เยี่ยม จากนั้นครับคอไปช่องกลางครับคนยักษ์จะโฉดเกสเอาเกสจ่ายหนึ่ง gauge ครับ โอ้ใส่ คอกอนเอลิช่องขวาครับจ่ายหนึ่ง gauge ครับ หนึ่ง gauge ครับผม ฮัลโหลครับอยู่ไหมครับ หรือเน็ตผมอะ โอเคครับ อ่า attack phase แล้วครับ
และ โอเคเข้ามา
อ่า skill เกตออเกตครับ ถ้ามีเกรดหนึ่งใบหรือน้อยกว่าได้ double attack ครับ ก็อตอิลิตีครับ skill เมื่อตีถ้ามีเกรดหนึ่งใบหรือน้อยกว่าทิ้งมือหนึ่งใบครับ
แปดทิ้งมือเหลือแปด
เกตเอาเกตตีครับสองคิ
เหลือหก
double attack ครับ
เลิกการโจมตี
ตีหนึ่งคีครับ
เหลือห้า
โอเคครับจ่ายหนึ่ง gauge final phase ครับ ยิงสองหน่วย ถ้ามีถ้าไม่มี gauge ยิงห้าหน่วยครับ
ไม่ไหวกับวันนี้
อีกตามไหมครับ
ได้ได้ได้ขอเปลี่ยนเด็กแบบนั้น
ได้ครับ
แยก
ตัดกี่ใบครับ
กองเดิม ฝั่งที่แพ้ขอเริ่มหลัง
โอเคครับ
เป็นฝั่ง
อ่าผมเริ่มก่อนใช่ไหม จั่วครับ เออเลเดอร์แฟกก่อนครับ ดากอนเวอร์เบางั้นหรือ
ไม่รู้จะลดขนาดแล้วน่าจะทำอะไรไม่ได้เลย
ชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ อ่าชาร์จโดนั่นแหละ เออได้แต่ไม่ได้จริงๆด้วย ได้ครับซับสีสปายจ่ายหนึ่ง gauge search monster หรือ item ที่เป็นก็อดแยงกี้หนึ่งใบ อ่าเป็นใบนี้ สวมใส่ครับสกายก็จะเกตอ่าหนึ่งดึงหนึ่ง gauge ครับ จากนั้น call จอมทุบครับชาร์จหนึ่ง gauge ครับ จั่ว ไอ้ถ้าเฟสแล้วครับ ตีหนึ่งคีครับ เออปิดปิดแล้วเปิดกล้องให้หน่อยครับ มันค้างครับ ลืมเปิดไมค์ด้วย <laughs> โอเค เมื่อกี้หลุดนะ เออ
ได้ยัง
อะไรนะครับ เล่นต่อได้เลยครับ
การก็ที่ของที่เก็บเก็บกับ
บอลโซเลดิออส
แบบไหนคิดประมาณจะเป็น
ได้ครับล้อโมซั่วหนึ่งเกตยิงหนึ่งใบ เอ่อ เอ่อทำลายเบากับเฟอร์แฟงครับ ได้จัวหนึ่ง
แต่เมื่อกี้จะทำลายเบาขอได้เลิกกัน
โอเคครับ ไล่ครับรอยัลที เอ่อ คอได้แค่สามใบครับ คอครบไปแล้วนะ คอมอนเตอร์ไม่ตายไม่ได้
คิวบอลสเตททำลายแค่กลางจริงสามขีด
ได้ครับ นักเข้าและเทียมทานยิงหนึ่งครับ ลดลดลดความเสียหายหนึ่งใช่ไหม ได้สอง ผมกลายเป็นสิบเอ็ด
ดับเบิลสามขีด
เหลือแปดครับ
สองขีด
หก
ดับเบิล
เหลือสี่
ได้สามแต่
อ่า
ยังไม่มีช่องกลางยิงเลย
เหลือสามไม่นะ ตายแล้วครับ อ่า
เกือบแล้วตัวนี้กัน
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งปิดเอ่อปิดไมค์แป๊บหนึ่ง อ่าโอเคนะครับผมก็ เอ่อคลิปนี้ก็ เอ่อเออคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าอยากให้ เออเล่นแบบนี้อีกตอนไหน หรือเมื่อไหร่นะครับผมก็ เอ่อคอมเมนต์ได้นะครับผมเออสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ